เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
บุคคลควรละเว้นบาปทั้งหลาย ดุจพ่อค้าที่มีทรัพย์มาก แต่มีพวกน้อย หลีกเลี่ยงทางที่มีภัย และดุจคนรักชีวิต หลีกเลี่ยงยาพิษฉะนั้น
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรายังอยู่กันที่เอ่อเรื่องของ
อยากบอกว่า
วันเข้าพรรษานะคะ จากเมื่อวานเราได้สนทนากันเรื่องวันอาสาฬหบูชาไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสนทนากันต่อกับท่านอาจารย์วิเชียรปริชาโนค่ะที่คณะมนุษยศาสตร์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพร โยมบัว
ค่ะท่านอาจารย์คะไอ้วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ อยากให้ท่านเล่าให้ฟังถึงความสำคัญของวันนี้ต่อชาวพุทธนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆในเรื่องนี้ที่จริงชาวพุทธเราก็ต้องรู้เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธศาสนาโดยตรงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าพรรษาการเข้าพรรษาก็คือเป็นการ ในเกี่ยวกับเรื่องหลายๆอย่างอย่างแรกก็คือเรื่องของว่า โดยสภาพสังคมเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าอยู่หัวในสมัยนั้นก็คือพระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นพระราชาใน มคธรัฐซึ่งยิ่งใหญ่มากมีอำนาจมากในขณะนั้นท่านได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าด้วยอนุปุพพิกถาธรรมะที่ซักฟอกใจให้สะอาดเป็นลำดับขั้นตั้งแต่เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องของสวรรค์เรื่องของ โทษแห่งกามแล้วก็อานิสงส์การปลีกปลีกออกจากกามตามด้วยอริยสัจสี่ท่านก็บรรลุเป็นพระโสดาบันคือบุคคลที่บรรลุธรรมในความเป็นพระอริยะนะขณะที่เป็นฆราวาสก็ได้นะสกิทาคาก็เป็นฆราวาสได้แต่อนาคามีกับพระอรหันต์นี่อยู่เป็นฆราวาสไม่ได้เพราะว่าเพศของฆราวาสไม่สามารถรองรับความเป็นอุดมเพศเหล่านี้ได้
อืม อืม
จะต้อง เลือกได้สองอย่างคือละสังขารก็คือ นิพพานในวันนั้น ไม่ใช่เจ็ดวันนะเวทศึกษาจริงๆบางคนบอกว่าเป็นเจ็ดวันแล้วก็ส่วนที่สองคือต้องออกบวชเท่านั้น เพราะว่าสองบุคคลก็คืออนาคามีกับพระอรหันต์นี่จะไม่กลับมาเกิดแล้วพระอรหันต์ก็คือดับไปเลยแล้วก็เรื่องของอนาคามีก็คือไปบรรลุอรหันต์ในชั้นสุทธาวาสก็คือชั้นพรหมเหล่านี้ฉะนั้นก็ขณะที่ท่านบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว
อืม
ความที่ใจนะศรัทธาสูงสุดก็คือความเป็นพระโสดาบัน
อ
อันนี้ก็อยากืจะฟังธรรมอยากจะไปอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าเหล่านี้แต่ว่าบางทีก็หาไม่เจอไม่ไม่รู้อยู่ตรงไหนท่านก็เลยเห็นว่าจากองค์รวมของสังคมในขณะนั้นว่า
ม
ของชาวนิครนของนักบวชปริพาชกนอกพุทธศาสนาต่างๆเขาก็อยู่ที่เดียวคือไม่ได้ไปในสถานที่ต่างๆแล้วก็
อืม
นกก็ทำรังช่วงนั้นช่วงที่เป็นหน้าฝนก็อยู่กับรังฉะนั้นดูจากบริบทเหล่านี้ เรื่องด้วยจะเป็นประโยชน์ก็เลยไปขอพรจากพระพุทธเจ้า ว่าขอให้ มีการอยู่จำพรรษาในเหมือนกับของศาสนาอื่นๆเหมือนกับในระบบสังคมด้วย
อืม
จะเป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าก็ถามเป็นประโยชน์อย่างไรหนึ่งก็คือ คฤหัสถ์ก็จะได้ไปหาพระสงฆ์ได้ว่าอยู่ตรงไหนโดยทั่วๆไปก็คือสมัยพระพุทธกาลเนี่ย
อืม
พระเมื่อออกบวชแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปแสวงปลีกวิเวกในป่าบ้างในอะไรบ้างที่สงบสงัดเพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อ บรรลุธรรมจริงๆฉะนั้น โยมก็หาพระไม่เจอฉะนั้นก็อยู่อย่างเงี้ยเออมาสามเดือนนะก็จะทำให้
อืม
มีการไปหาพระมีการฟังธรรมมีการ เรียกว่าทำลายความสงสัย
อืม
ในเรื่องของ ข้อสงสัยต่างๆได้อย่างถูกต้องในส่วนที่หนึ่งเหล่านี้ฉะนั้นแล้วก็เป็นโอกาสที่พระสงฆ์ก็จะได้อยู่ร่วมกันฉะนั้นฝึกการอยู่ร่วมกันมีสามัคคีธรรม มีการฟัง พระวินัยด้วยการสวดปาฏิโมกข์เหล่านี้ก็จะเป็นการปฏิบัติร่วมกันอยู่ร่วมกันฉะนั้นก็เลยถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับการอยู่ จำพรรษา
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นเป็นช่วงช่วงเวลาเข้าพรรษาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ มีขึ้นมาเพื่อสงเคราะห์
สังคม
สังคมฆราวาสให้ได้ให้ได้มาฟังธรรมโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่จะปฏิบัติธรรมแล้วก็เพื่อเป็นโอกาสทองว่าโยมก็จะได้มาวัดได้โดยไม่ตะขิดตะขวงใจ
ค่ะ
โดยสภาพปัจจุบันเราเห็นว่า ถ้าไม่ใช่วันสำคัญหรือไม่มีโอกาสปฏิบัติธรรมเหล่านี้
ค่ะ
พระมาโยมมาวัดก็จะเห็นว่าเออเป็นที่อยู่ของพระนะเหมือนจะเป็นการรบกวนพืระหรือเปล่า
อ ม ค่ะ
หรือคนอื่นก็มองเอาไปจีบพระหรือเปล่าเนี่ยหนักไปกว่าเดิมอีกมันก็เลยเป็นการที่เข้าวัดโดยไม่สนิทใจ
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าเป็นช่วงเข้าพรรษาพอเป็นวันพระเนี่ยปู่ย่าตายายหรือคนที่สนใจใคร่ปฏิบัติธรรมก็ถือโอกาสตอนนี้เออมาอยู่กับวัดนะเพราะว่ามันโดยไม่ต้องไปมันต้องเรียกว่าไม่ต้องไปคำนึงถึงเรื่องอะไรเพราะเป็นเงื่อนไขว่าเออเรามาปฏิบัติธรรมนะเป็นความชัดเจนของชาวพุทธฉะนั้นก็เลยถือว่า
อื ม
ช่วงในโอกาสที่ เข้าพรรษาพระสงฆ์ก็อธิษฐานด้วยนะว่าจะอยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้อันนั้นก็เลยต้องถ้าออกไปก็เป็นการอาบัติอีกพระพุทธเจ้าก็ปรับอาบัติไว้แต่ไม่ทำตามเดิมพระวินัยบัญญัติหนึ่งเป็นข้อของข้อห้ามอย่างที่สองเป็นข้ออนุญาต
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นข้ออนุญาตไม่ทำก็เป็นอาบัติอยู่เหมือนกันฉะนั้นเพื่อโปรดศรัทธาญาติโยมเห็นประโยชน์กับสังคมฉะนั้นเราจึงมีพิธีการเข้าพรรษาและออกพรรษาก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่ง
อืม
จะเป็นเรื่องของกฐินทานถือว่าเป็นช่วงของ
อืมค่ะ
งานที่ มีอานิสงส์ของการเข้าพรรษาได้โยมก็จะมีโอกาสได้ทำบุญกับพระด้วย
อืมค่ะถ้างั้นเอ่อสมัยเข้าพรรษาอย่างในสมัยของเอ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็จะมาอยู่ใกล้ๆที่ที่ชุมชนสามารถจะเข้าถึงได้ง่ายหรือเปล่าคะ
ใช่เราก็มีอาจจะมีวัดในสมัยนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็ถวายวัดแรกในพุทธศาสนาคือวัดเวรุวันอย่างพระพุทธเจ้าก็อยู่โปรดประมาณห้าพรรษาพรรษาที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่ยี่สิบด้วยเหล่านี้ก็เลยถือว่าโอกาสญาติโยมมาเห็นก็สบายใจหรือว่าทั่วๆไปทุกวันปัจจุบันนี้เหมือนกันบางทีเราเข้าวัดไม่เห็นพระมันรู้สึกว้าเหวรู้สึกเป็นเหมือนวัดร้างรู้สึกไม่กระชุ่มกระชวยไม่กระปี้กระเป๋าดังนั้นเราเห็นวัดอยู่อ๋ออย่างนี้ก็ได้มีโอกาสได้สนทนาธรรมได้เรียนรู้ธรรมแล้วก็เอาข้อปฏิปทาของครูบาอาจารย์ไปศึกษาปฏิบัติด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะนี่ถ้าอย่างเอ่อช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ก็จะเป็นเป็นช่วงที่พระอย่างที่อย่างที่พระอาจารย์บอกก็คือได้มา ฝึกสามัคคีธรรมการอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่
แล้วพระมีการ เอ่อเรียกได้ว่ามีการฝึกตนเป็นพิเศษอย่างอย่างไรอีกไหมคะในช่วงเข้าพรรษา
ส่วนในการเข้าพรรษาเราก็จะมีการ อยู่ร่วมกันด้วยการฟังอุโบสถก็คือฟังคือเรื่องของศีลตัวเองตรวจสอบศีลของตัวเองตลอดทั้งโปรดศรัทธาชาวบ้านด้วยบางครั้งบางทีก็มีโยมถามว่าอาพระทำไมไม่ปฏิบัติเพื่อบรรลุไปเลยแต่บางครั้งบางทีบารมีอาจจะยังไม่ไม่พอก็เอามาดูจากสังคมด้วยการเทศนาโปรดโยมมันก็จะเป็นบุญบารมีด้วยแล้วก็เป็นการสั่งสมเมื่อบารมีพร้อมการปฏิบัติก็น่าจะง่ายกว่าบางครั้งบางทีเราจะปฏิบัติแบบ ไม่มีตัวสนับสนุนเลยดิ่งไปเลยบางทีกำลังอาจจะไม่ถึงก็ได้
อืม ค่ะแล้วสำหรับเอ่อ โยมที่เป็นเอ่อฆราวาสเนี่ยค่ะในวันเข้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยควรจะทำตัวยังไงบ้างคะ
ช่วงเข้าพรรษาก็เป็นโอกาสที่ เรียกว่ามันเป็นที่ช่วงพระไม่ได้ไปไหนดังนั้นเราก็อาศัยว่าช่วงเป็นโอกาสทองนี้ในช่วงวันพระก็ดีเราก็ไป ไปห่มชุดขาวไปสมาทานศีลแปดดูบ้างไปดูมันเป็นศีลสูงสุดแล้วก็เป็นความบริสุทธิ์ของชีวิตเราเคยอยู่สบายเคยนอนอยู่ในบ้านเรียกว่ามีของสมบูรณ์แบบเรียกว่าตามใจตัวเองมามากการไปรักษาอุโบสถศีลก็หมายความว่าขัดเกลากิเลสอย่างหยาบเนื่องด้วยการอดอาหารเคยทานหลายๆเวลาเราอยู่ว่าอ้าวสองเวลาบ้างหรือเวลาหนึ่งบ้างแล้วก็ใช้เวลาในส่วนนั้นก็หาอาหารทิพย์อาหารทิพย์นี่ไม่ใช่แบบทิพย์ที่ว่าไม่มีอะไรแบบที่โกหกกันนะคำว่าทิพย์ก็คือหมายความว่าเป็นอาหารที่ทางใจที่มันเป็นความปีติเป็นความสงบเป็นอะไรต่างๆที่เราสามารถค้นพบได้คือพิสูจน์คำสอนพระพุทธเจ้าไปด้วย
อืม อืมค่ะสาธุค่ะพระอาจารย์เรียกได้ว่าก็เป็นจริงๆเข้าพรรษาก็เป็นช่วงเวลาที่ ญาติโยมก็ควรจะมาฝึกปฏิบัติ
ถูกต้อง
ตัวเองด้วยเช่นกันใช่ไหมคะคุมศีลให้รัดกุมหรือว่าเพิ่มข้อศีลเข้าไปอีกแล้วก็ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนที่แท้จริงแทนที่จะไปตามตามของของขลังตามกระแส
ใช่ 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 เป็นช่วงเข้าพรรษาก็ต้องมาพิสูจน์อ่ะใช่ไหมของแท้ย่อมทนต่อการพิสูจน์ทองแท้ย่อมไม่กลัวเบ้าหลอมแต่ทั่วๆไปเราจะพอจะพิสูจน์เอาแล้วเริ่มเลี่ยงเริ่มแถเริ่มอะไรต่างๆสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ในส่วนที่เกิดขึ้นบ่อยๆความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบางทีเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเราไปดูประวัติครูบาอาจารย์ได้ครั้งเดียวอาจจะเหยียบรถกระดกเนี่ยครั้งที่สองเหยียบไหมมันก็ไม่เปลี่ยนนะมันก็เปลี่ยนแค่ครั้งเดียวอาจจะเกิด
อืม อืม
จากการฟลุกจากการ มีอะไรที่บังเอิญในขณะนั้นก็ได้แต่ว่าก็ถ้าถ้าจริงๆแล้วควรจะต้องพิสูจน์แล้วพิสูจน์เล่าแล้วผลลัพธ์ให้มันตรงกับ
อืม
ตัวที่มันเกิดขึ้น
เหมือนธรรมะของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะที่ทนทนการพิสูจน์มานับพันปี
ก็จะเข้าใจ ใช่ ใช่
ชาวพุทธเองเราก็ควรจะมาพิสูจน์ธรรมะของท่านก็เชื่อมั่นในพลังของมนุษย์เราที่จะเข้าถึงธรรมะที่ท่านได้สั่ง
ใช่ ถูกต้อง
ทรงสั่งสอนไว้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะพระอาจารย์สำหรับวันนี้เราก็ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ความสำคัญของวันเข้าพรรษาไปนะคะรวมถึงสิ่งที่ชาวพุทธเราควรจะให้ความสำคัญแล้วก็ปฏิบัติในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะสัปดาห์หน้าเรายังอยู่กับท่านอาจารย์วิเชียรนะคะจะมาสนทนาต่อกันในบทบาทเรื่องของบทบาทของสงฆ์กับสังคมนะคะก็สำหรับวันนี้ทางรายการเราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี
เจริญพรสาธุท่านผู้ชม
นมัสการพระอาจารย์นะคะแล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
เป็นกำลังใจ